นกเขาพี่น้อง ดูครับ ต้นนี้ครับ ต้นเด็ดคือกันครับผม โอ้ดูนกเขาทั้งนั้นพี่น้องแต่มันอยู่ไกลทางครับผม นี่โน่นครับ นกเขาทั้งนั้นนะพี่น้อง โน่นครับผม ต้น ที่ไปซุ่มบ่อยๆครับผมโน่นครับต้นโน่นครับพี่น้อง แล้วมีนี่อีกหนึ่งต้นนะครับ ต้นนี้กับต้นเด็ดครับแต่ว่ามันอยู่ติดทางครับผมนี่ ต้องไปข้างในป่านู่นครับผม ดู เกาะอยู่ป่านู่นอีกสามสี่ตัวพี่น้องนั่นครับ เดี๋ยวฝนหยุดตกก่อนพี่น้องได้เจอกันครับผม นี่ยังไปบ่หมดดอกครับนี่ ยังมีหลงอยู่ครับโอ้